นี่คือดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผม เป็นเขตจากราศีสไลยโพนทรายนะครับ มาทางสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยนี่จะเป็นดินแดน แห่งทุ่งกุลาร้องไห้นะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยผ่านมาทางนี้นะครับ เมื่อก่อนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่แห้งแล้งมากนะครับ ไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้นะครับ แต่ทุกวันนี้ ต้นไม้เยอะนะครับผม แล้วก็สามารถปลูกข้าวนะครับ มีคลองส่งน้ำแล้วนะครับ ที่นี่เป็นดินแดนแห่งทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ที่ ตามตำนานนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่แห้งแล้งที่สุดนะครับ ในสมัยอดีตกาลนะครับผม อันนี้ผมกำลังเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางจากอำเภอราศีสไลย จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ผ่านอำเภอโพนทราย ก็สุวรรณภูมิเมืองสวง แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ จุดหมายคือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบรรยากาศ ทุ่งนานะครับผมนะ สำหรับ คนที่ไม่ค่อยได้มา สัมผัสบรรยากาศนะครับ ตาม ชนบทบ้านเรานะครับ ปัจจุบันนี้เจริญหมดแล้วนะครับผม เป็นถนนขนาดใหญ่ตัดผ่านเกือบหมดทุกจังหวัดแล้วนะครับ ตอนนี้แถวบ้านเรานะครับผมอีสานบ้านเราเจริญทุกจังหวัดแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับ ที่คิดถึงบ้านนะครับผมที่กำลังเดินทางอยู่นะครับ ดู Live สดจากผมได้นะครับผม อันนี้เป็นแยกกู่พระโกนานะครับผมจะเลี้ยวไปที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ค่อนข้างติดเนาะ เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางกลับต่างจังหวัดเยอะนะครับผม รถก็ค่อนข้างจะติด รถติดยาวเลยครับผม รถค่อนข้างจะติดนะครับ ติดยาวเลยครับด้านหน้า อันนี้ เป็นแยกกู่ปะโกนานะครับ มุ่งหน้าอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม รถติดมาก กุ้งสดหมึกสดหอยแครง ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศนะครับ แบบ ข้างทางแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ Live สดไปยาวๆนะครับ ประมาณ เอาจนถึงตัวเมืองร้อยเอ็ดเลยละกัน ประมาณไม่ถึงละกัน อีกประมาณ30นาทีนะครับ Live สดไปยาวๆนะครับ รถติด ไม่แน่ใจว่าติดเพราะอะไรนะครับด้านหน้า วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานนะ พี่น้องน่าจะเดินทางกลับต่างจังหวัดเยอะ อ๋อ ตำรวจตรวจ ผมจะโดนไหมนี่ ผมจะโดนไหมนี่ มีใบขับขี่มาไหมนี่ ข้างหน้ามีด่าน คงไม่ตรวจหรอกมั้ง ดูก่อน เอาลงก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมโทรศัพท์ โอเคขอพักให้ไป นี่ครับมีด่านนะครับด้านหน้ามีด่าน ข้างหน้ามีด่าน มีด่านบอกต่อนะครับ แถวๆแยกกู่พระโกนานะครับ ร้อยเอ็ดมีด่านนะครับ เป็นเรื่องปกติครับของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ต้องตั้งด่านนะครับในทุกๆเทศกาลนะครับผม เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ และก็ รถที่บรรทุกสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าจะมีการลักลอบ ขนสิ่งที่ผิดกฎหมายกันเยอะในช่วงเทศกาลนะครับลักไก่ลักไก่อะไรประมาณนี้ ไปไปไปสุวรรณภูมิครับผมอำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ตรงนี้ก็ถนนเพิ่งสร้างเสร็จนะครับใหม่ๆนะครับที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ เป็นทาง สุวรรณภูมิมาตัดมาอำเภอโพนทรายนะครับเป็นถนนขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าสู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แต่วันนี้รถก็ไม่ค่อยติดมากนะครับ พรุ่งนี้13 14 15หยุดยาว เป็นสงกรานต์สงกรานต์ต่างจังหวัดก็ค่อนข้างเงียบนะครับผมคงไม่ได้จัดนะครับผม3 ปีแล้วที่เราอยู่กับโควิดมานะครับผม ไม่มีสงกรานต์ให้เล่นกันเลย แต่ว่าประเพณีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยัง มีนะครับผมแบบว่าจัดกันเองที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็คงไม่มีงานที่เป็นงานใหญ่ เพราะในช่วงโควิดระบาดด้วยครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่เมืองสุวรรณภูมินะครับร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิเลยเป็นอำเภอที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับเจริญนะครับ เจริญระดับหนึ่งเลยนะครับ ไฟเขียวแล้ว ผมจะลองถึงอำเภอ เมืองสวงดู ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอเมืองสวงนะครับแล้วเข้าสู่ร้อยเอ็ดนะครับผม ไป จากนี้ไปร้อยเอ็ดน่าจะประมาณ60กว่ากิโลนะ 80 นี่เราอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับผม ข้างหน้านี้เป็นโรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับ สวัสดีพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามารับชมนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาล อำเภอสุวรรณภูมินะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นอำเภอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับสุวรรณภูมิครับ เจริญครับผม นี่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม รถค่อนข้างติดนะครับวันนี้ พรุ่งนี้วันหยุด พรุ่งนี้วันสงกรานต์ ภาพชัดไหมเอ่ย ทางบ้านภาพชัดไหมครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังรับชมอยู่หนึ่งท่านนะครับ พี่น้องร้อยเอ็ดบ่น้อนี่เนาะ รถติดครับพี่น้องเอ้ย รถติดมากพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะมา Live สดให้ดูนะครับผม เนาะ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับจะถึง 10,000 Subscriber แล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ว้าวรถติด ขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายฝากติดตามบ่าวอั๋นน้อย Channel ด้วยนะครับ